พาไปแลผลงานของรัฐบาล 6 เดือนกันก่อนนะเห็นว่าประชาชนเนี่ยเขาปลื้มนะคะกับนโยบาย 30 บาทรักษาทุกที่
ค่ะ
อะไรเอ่ยติดตามพร้อมกันในช่วงของ
แหลงสะกิดสะกิดข่าวค่ะ
แหลงสะกิด สะกิดข่าว
ผลงานรัฐบาล 6 เดือนประชาชนปลื้ม 30 บาทรักษาทุกเทเชื่อมั่นรัฐบาลแก้ไขปัญหาได้จ้า สวัสดีจ้าวันนี้น้องสาวหนุ่ยอีมาสรุปผลงานของรัฐบาล 6 เดือนพี่น้องประชาชนเขาปลื้มอะไรกันมั่งเพราะว่าล่าสุดนายชัยวัชรงค์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ได้รวมกับดร.ปิยนุช วุฒิสรผู้อำนวยการสำนักงานสถิติแห่งชาติเขาได้มีการแถลงข่าวผลสำรวจความพึงพอใจต่อการดำเนินงานของรัฐบาล 6 เดือนผลงานรัฐบาลเศรษฐานโยบายไหนตอบโจทย์คนรุ่นใหม่โดยผลสำรวจดังกล่าวนะก็เป็นความคิดเห็นของประชาชนที่เขาทำการเก็บรวบรวมจากประชาชนที่มีอายุตั้งแต่ 16 ปีขึ้นไปโดยวิธีการสัมผัสตัวอย่างจากทั่วประเทศจำนวนทางเพศนี่นะ 6,970 คนระหว่างวันที่ 22 เมษายนมาจนถึงวันที่ 15 พฤษภาคมที่ผ่านมาแล้วก็มีการทำโดยสำนักงานสถิติแห่งชาติกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมโดยรายละเอียดมีอะไรมั่งฟังให้ดีจ้าพี่น้องประชาชนในนาติดตามข้อมูลข่าวสารรัฐบาลจากสื่อโทรทัศน์มากที่สุดช่องทางที่ประชาชนติดตามรับรู้ข่าวสารจากรัฐบาลมากที่สุดก็คือสื่อโทรทัศน์ร้อยละ 69.6 รองลงมาก็คือสื่อออนไลน์เป็นช่องทาง Facebook ร้อยละ 46.2 แล้วก็ไม่สนใจรับรู้อันนี้เยอะในกลุ่มร้อยละ 16.1 โดยภาพรวมความพึงพอใจต่อการทำงานของรัฐบาลนะสำหรับภาพรวมความพึงพอใจของประชาชนต่อการทำงานของรัฐบาลก็พบว่าประชาชนร้อยละ 44.3 มีความพึงพอใจมากถึงมากที่สุดพึงพอใจระดับปานกลางร้อยละ 39.6 และก็พึงพอใจระดับน้อยถึงน้อยที่สุดร้อยละ 14.1 นอกจากนี้ผลสำรวจก็ยังระบุว่าประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้บ้านเรามีความพึงพอใจในระดับมากถึงมากที่สุดในสัดส่วนในสูงกว่าภาคอื่นแล้วก็นโยบายหรือว่ามาตรการแล้วก็โครงการของรัฐบาลที่ประชาชนพึงพอใจมากที่สุด 5 อันดับก็คือนโยบาย 30 บาทรักษาทุกเทร้อยละ 68.4 จ้านอกเหนือจากนี้ก็ยังมีมาตรการพักหนี้เกษตรกรร้อยละ 38.9 มาตรการสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวร้อยละ 33.1 มาตรการลดค่าไฟร้อยละ 32.8 มาตรการช่วยเหลือลูกหนี้นอกระบบร้อยละ 29.3 ความเชื่อมั่นต่อรัฐบาลในการแก้ไขปัญหาของประเทศนี่นะแล้วก็จากผลสำรวจก็พบว่าประชาชนร้อยละ 11.9 มีความเชื่อมั่นมากถึงมากที่สุดและก็ร้อยละ 2.7 ไม่มีความเชื่อมั่นเลยนอกจากนี้ผลสำรวจในระดับภาคก็ยังพบว่าประชาชนภาคใต้เรามีความเชื่อมั่นในระดับมากถึงมากที่สุดในสัดส่วนในสูงกว่าภาคอื่นแล้วก็เรื่องเร่งด่วนที่ประชาชนต้องการมากที่สุดก็คือการควบคุมราคาสินค้าอุปโภคและก็บริโภคนั่นเองจ้าเพราะว่าจากสถานการณ์ที่เร่งด่วนในปัจจุบันประชาชนก็มีความต้องการให้รัฐบาลเข้ามาช่วยเหลือในการควบคุมราคาสินค้าอุปโภคบริโภคมากที่สุดถึงร้อยละ 25.3 รองลงมาการลดราคาค่าไฟฟ้าร้อยละ 46.6 แล้วก็การแก้ไขปัญหาราคาน้ำมันแพงร้อยละ 29.5 การแก้ไขปัญหายาเสพติดร้อยละ 26.3 ซึ่งทางนี้เนี่ยนะนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีก็ได้ขอบคุณความคิดเห็นของประชาชนทุกคนที่ติดตามการทำงานของรัฐบาล โดยรัฐบาลก็พร้อมอีนำความคิดเห็นข้อเสนอแนะนำมาปรับปรุงการทำงาน แล้วก็ขอขอบคุณความเชื่อมั่นที่พี่น้องประชาชนมีต่อรัฐบาล แล้วก็เขาบอกว่าพร้อมจะทำงานต่อไปด้วยความมุ่งมั่นเพื่อให้ประชาชนมั่นใจ แล้วก็นำเสนอนโยบายที่ดี ตอบโจทย์พัฒนาวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนให้ดีขึ้นนั่นเองจ้า บ๊ายบาย